แม่น้องสตาร์ทสวัสดีค่ะ ทุกเช้าของแม่น้องสตาร์ทและน้องสตาร์ทก็จะมาเก็บดอกอัญชัน นี่ก็เป็นวันที่ 5 แล้วที่เรามาเก็บทุก ก็บ่ได้เก็บอยู่ไสดอกค่ะ แถวบ้าน แล้วก็ขี่รถอ้อมบ้านเนาะ มื้อหนึ่งก็ได้บ่หลายดอกค่ะ ได้ประมาณคุแดงนี่แหละค่ะ เต็มคุแดงนี่เลย ส่วนลูกข่อยก็มันมันพี่น้อง เห็นแม่เก็บก็อยากเก็บซอย เก็บถืกนำใด 1 ปี 5 เดือน ฮู้ภาษาส่ำนี้ ต้องรู้จักสอนเขาตั้งแต่น้อย ให้เขารู้จักเอาตัวรอด ต้นเล็กนิดเดียวก็ได้เยอะอยู่เด้อจ้า มื้อนี้ก็สิไปเก็บประมาณห้าจุด แต่ละจุดก็บ่ค่อยหลาย แต่ละจุดก็หลายเนาะค่ะ แต่สงสัยหม่องนี้ทำไมมันได้หลายจังเลย ต้นน้อยเดียวพี่น้องเบิ่ง แต่ละต้นที่ไปเก็บมาก็อาจจะไม่เหมือนกัน บางดอกก็จะเป็นดอกใหญ่ บางดอกก็จะเป็นดอกเล็กๆ เป็นกลีบน้อยกลีบใหญ่จั่งซี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลีบใหญ่ ส่วนกลีบน้อยก็จะมีกลีบเดียว แต่ตัวนี้จะมีหลายกลีบมาก ดูดีๆ มันจะบานเพอเวอร์แบบเยอะมาก
นี่เลยจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาตาก ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้น้ำมันสะเด็ดไป นี่เฉพาะวันนี้นะ แต่เวลามันตากแห้งไปมันก็จะเหี่ยว เดี๋ยวน้ำมันก็ไหลออกไป ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมื่อวานค่ะ ตัวเมื่อวาน ตัวนี้ก็ นี่แห้ง คือแห้งแล้ว แห้งสนิทแล้ว แต่ก็จะตากไว้อีก นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบเตยยังไม่แห้ง ยังไม่แห้งนะคะ หาไปเรื่อยๆ จะส่งไปให้พี่สาว นี่ค่ะ